สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านสวนหมูกาย Garden นะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของน้อมนะคะ คลิปนี้นะคะน้อมจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะมาอัปเดตนะคะ แปลงที่น้อมปักคุณนายตื่นสายนะคะ ทั้งหมด สามสิบเอ็ด สีนะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้ไปถึงไหนกันแล้วนะคะ ก็เลยน้องก็เลยจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ นี่นะคะ ถ้ามองแบบนี้จะเห็นความแตกต่างมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆจะบอกได้ว่าก็คือบางสีนะคะ เขาจะ แตกกอแตกแขนงได้ไวกว่า ในบางสีนะคะ เพื่อนๆ แต่ก็คือแต่ละสีนะคะ การเจริญเติบโตจะไม่เหมือนกัน แล้วก็ขนาดของกิ่งก็จะไม่เหมือนเอ่อก็จะแข็งแรงต่างกันด้วยนะคะ นี่ ให้เห็นถึงความชัดเจนเลยนะคะ บางสีบางกิ่งก็ยังไม่แตกแขนงนะคะ แต่ก็มีบางสีที่เริ่มแตกแขนงฟูแล้วนะคะ เพื่อนๆเห็นเขียวๆตรงนี้ไหมคะ นี่ก็คือเริ่มแตกแขนงฟู แบบนี้นะคะ เขาจะแตกแขนงออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นกิ่งนะคะ แล้วก็สุดท้ายแล้วพอกิ่งแตกแขนงออกมาเป็นกิ่งแล้วก็ออกดอก เอ่อออกดอกสะพรั่งนะคะ อีกหน่อยเขาจะฟูเต็มแปลงนะคะ เพื่อนๆก็คือนี่เริ่มทยอยออกดอกออกแขนงกันแล้วนะคะ ตอนนี้อายุของน้องได้สิบสองวันนะคะ สิบสองวันได้แค่นี้เองนะคะ เพื่อนๆ บางคนคาดหวังว่าจะ เอ่อฟูสวย ไวนะคะ หนึ่งเดือนนานจัง บางคนบอกอย่างนี้นะคะ แต่ว่าการปลูกคุณนายตื่นสายเนี่ยเราต้องใจเย็นๆนะคะ เพื่อนๆ เขาจะค่อยๆแตกแขนงออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ยาวออกมาเรื่อยๆ จนปิดหน้าดินหมดเลยนะคะ เต็มแปลงนะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้สิบวัน เดี๋ยวนำจะให้ดูนะคะว่าเขา เปลี่ยนแปลงในการแตกแขนงแบบนี้แล้ว เดี๋ยวดูรากของเขานะคะ อันนี้เดี๋ยวถอนให้เพื่อนๆดูเป็นตัวอย่างนะคะ นี่เห็นไหมคะ รากเริ่มมาแล้วแบบนี้ พอรากเดินปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเริ่มแตกแขนงแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ แตกแขนงออกมานะคะ กลับเข้าที่เดิมนะคะ ส่วนในบางสีนะคะ เพื่อนๆยังไม่แตกแขนงนะคะ อย่างสีนี้ก็ยังไม่แตกแขนงนะคะ ทั้งๆที่เราปักพร้อมกันนะคะ เพื่อนๆ นี่ ดูรากก่อนนะคะ นี่รากเดินแล้วนะคะ สิบสองวันนะคะ รากเดินแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งพอรากสมบูรณ์เขาก็จะเริ่มทยอยแตกแขนงของเขาเองนะคะ ก็มีหลายสีเหมือนกันที่เริ่มแตกแขนงไปแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ อากาศร้อนนะคะ น้องก็เลยให้น้ำเขาช่วงเย็นด้วยนะคะเพื่อนๆ ก็คือให้น้ำเช้าเย็นนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ ถ้าช่วงไหนที่อากาศไม่ร้อนมากนะคะ เพื่อนๆก็ให้แค่ตอนเช้าอย่างเดียว ตอนเนี้ยให้ได้นะคะ เต็มที่ให้เช้าเย็นเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าพอเขาคุมแปลงเสร็จ คุมแปลงฟูเต็มแปลงปุ๊บเนี่ยเราก็งดน้ำนะคะ พยายามให้น้ำช่วงเช้านะคะ เพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเราให้ช่วงเย็นแล้วชุ่มเกินไปเนี่ยเขาจะดินเขาจะเกิดเชื้อราได้นะคะ ทำให้รากเน่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาให้น้ำก็ถ้าช่วงนี้นี่ให้เช้าเย็นได้เลยนะคะ ชุ่มแค่ไหนก็ไม่ค่อยมีปัญหา แต่ถ้าเกิดว่าเขาคุมเต็มแปลง เต็มแปลงแล้วแน่นแปลงแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็พยายามให้น้ำช่วงเช้านะคะ ก่อนที่จะแสงแดดจะมานะคะ เพราะว่าถ้าแสงแดดมาสายๆแล้วเขาก็จะเริ่มบานแล้วนะคะเพื่อนๆ เริ่มดอกบานก็ไม่ต้องให้น้ำช่วงที่ดอกเขาบานนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นดอกเขาก็จะยุบลงนะคะ นี่ ช่วงนี้เราก็สิบสองวันแล้วนะคะ เพื่อนๆ เมื่อวานนี้นมฉีดปุ๋ยไปให้เขาแล้วนะคะ ก็ให้เป็น ให้เป็นสูตรเอ่อเสมอนะคะ ผสมน้ำแล้วก็ฉีดนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าช่วงนี้ถ้าใครไม่ช่วงระยะนี้นะคะ ประมาณสิบสองวันแบบนี้นะคะ จะสังเกตได้ว่าใบเขายังไม่ได้แตกเยอะนะคะ เราก็สามารถที่จะหว่านให้เขาได้ แต่ถ้าเกิดว่าแน่นกว่านี้เราก็สาเอ่อเราต้องฉีดพ่นนะคะเพื่อนๆ ละลายน้ำแล้วก็ฉีดพ่นนะคะ ใครแล้วแต่ความสะดวกนะคะ ก็คือปรุงดินน้ำปรุงด้วยด้วยปุ๋ยเอ่อขี้วัวแล้วนะคะ แล้วก็ช่วงสิบสองวันเนี่ยน้องก็จะให้เป็นสูตรเสมอ สิบห้า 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 นะคะเพื่อนๆ ละลายน้ำแล้วก็ฉีดพ่นนะคะ ไม่ได้หว่านนะคะ ช่วงนี้ถ้าถามว่าหว่านได้ไหมก็หว่านได้ แต่ถ้าแน่นแปลงแล้วไม่แนะนำให้หว่าน เพราะว่าปุ๋ยเขาจะไปเกาะตามซอกใบนะคะ ทำให้ใบไหม้นะคะเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะคะ สีนี้แตกแขนงไวมากดีมาก แต่ไม่รู้สีอะไรนะคะจำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวรอตอนที่เขาบานนะคะ นี่ อัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ตอนนี้ก็คือน้องอายุ สิบสอง วัน เริ่มจากวันที่ปักนะคะ สิบสอง วันแล้วนะคะ ก็เริ่มให้ปุ๋ยแล้วนะคะ พอรากเขาเริ่มเดิน สังเกตว่าถ้ารากเขาเริ่มเดินแล้วเราก็ให้ปุ๋ยได้นะคะ เติมปุ๋ยให้เขาได้นะคะ เขาก็สามารถที่จะดูดซึมสารอาหารได้แล้วนะคะ แต่ช่วงก่อนหน้าสิบ เอ่อ ก่อนหน้าเจ็ดวันนะคะ เพื่อนๆรากเขายังไม่เดินก็ไม่ต้องให้ปุ๋ยนะคะ นี่ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ น้องมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ เพียงเท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวน้องก็จะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันเรื่อยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ